สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ ดาวศุกร์นะคะได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีเมษส่งผลอย่างไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ ก็สอบถามเข้ามาได้ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 27 เมษายนไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เป็นช่วงเกือบๆ1เดือนนะคะ ที่ดาวศุกร์เนี่ย จะย้ายไปสถิตที่ราศีเมษนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ตำแหน่งอุจจาภิมุขเนี่ยคือตำแหน่งที่ออกมาจากมหาอุด เพราะฉะนั้นจะให้คุณหย่อนกว่า จะให้คุณน้อยกว่า ในช่วงที่เป็นมหาอุดนะคะ คราวนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นประหรือมีความเสื่อมด้วย แต่ด้วยความที่เป็นดาวศุกร์ค่ะ นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ไปเจอดาวคู่ศัตรูในพื้นดวงของคุณจริงๆเนี่ย ผลที่มันไม่ดีมันจะน้อย นะคะ ผลที่ทำให้เกิดเรื่องที่มันไม่โอเคมันจะน้อยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้น แค่เขาจะให้คุณหย่อนเท่านั้นเอง นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์เป็นดาวดี นะคะ ไม่ใช่ดาวบาปเคราะห์ คราวนี้เขาไม่อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนวินาศนะคะ ของชาวพฤษภ นะคะ ในเรือนวินาศมีทั้งเรื่องดีและมีทั้งเรื่องที่ต้องระวังค่ะ เหมือนเรือนอื่นๆ ไม่ใช่ว่าอุ๊ย เรือนอริมรณะวินาศนี่ยังไงก็ต้องไม่ดี 100% ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เรื่องดีๆก็มีเนาะ เรื่องที่สามารถป้องกันแก้ไขได้ก็มีนะคะ คราวนี้เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขามาจากเรือนชะตาคุณด้วยนะ ชาวพฤษภ เขามาจากเรือนชะตาคุณนะดาวศุกร์อะ มาอยู่ในเรือนวินาศ และมาจากเรือนอริของคุณ ไปอยู่ในเรือนวินาศ นะคะ อริวินาศ เห็นไหมคะ จากอริมาวินาศ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย เรื่องศัตรูเนี่ย ถ้าชาวพฤษภเนี่ย วางใจให้นิ่ง ทำใจให้สงบ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณเขาจะคิดไปเอง ใครที่ทำไม่ดี นะคะ โดยเฉพาะในช่วง1เดือนนี้เนี่ย ใครที่ทำไม่ดีกับคุณนะ คิดเอง ศัตรูวินาศคืออริวินาศ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ เพราะว่าถ้าชาวพฤษภใจร้อนเอง คือดาวเจ้าเรือนชะตาคุณก็เป็นวินาศนะถ้าคุณใจร้อนเองไม่ดีนะ ต้องบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องสะท้อนกลับไปอะไรที่มันไม่ดี อย่าเอาเข้าตัวเราใจเราต้องนิ่งๆเย็นๆช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครทำงานที่เกี่ยวกับเป็นธุรกิจออนไลน์นะ หรือศาสตร์มูเตลูหรือดารานักแสดงอะไรประมาณนี้นะ การโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยเทคโนโลยีแบบนี้ก็ได้ ดีมาก ต้องบอกเลยว่าดีมากเสน่ห์พารวยเสน่ห์พาผู้อุปถัมภ์เลย เพราะว่าการที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าคุณเนี่ยดูแลเสน่ห์ของคุณเป็นอย่างดีเนี่ย นะคะ ในเรื่องงานเหล่านี้ที่ส้มบอกไปเนี่ยงานเกี่ยวกับความสวยความงามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยดีมากๆต้องบอกแบบนี้เลย จะได้ดีลงานใหญ่จะได้มีเรื่องดีๆใหญ่ๆเข้ามานะคะ ช่วงนี้อารมณ์ความรู้สึกชาวพฤษภอาจจะไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะ มีโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยอาจจะอยากไปพบเจอใครช่วงนี้ก็อาจจะต้องฝืนใจดูแลบุคลิกภาพยิ้มแย้มแจ่มใสสดใสให้มากขึ้นนิดนึง เดี๋ยวปลายเดือนพฤษภานะคะดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนชะตาคุณและให้ผลดีมากแล้ว ทนนิดนึง ใครที่ทำธุรกิจนอกเหนือจากที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานหรือเป็นความเบื่อเบื่อในอารมณ์ความรู้สึกคุณได้อย่างที่บอกไปเลยว่า ต้องฝืน นะคะทำให้ตัวเองสดใส ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ย ส้มมองว่าอาจจะมีคนเข้ามานะทางโซเชียลหรืออะไรก็ได้หรือปกติก็ได้แต่ว่าให้ระวัง การเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือมีคนมาหลอกลวง ให้เราต้องกินน้ำใต้ศอกอันนี้ให้ระวัง เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีในช่วงนี้อาจจะต้องเว้นๆไปก่อนนะคะ การทำศัลยกรรม ความสวยความงามศัลยกรรมเนี่ย ฉีดอะไรทั้งหลายเนี่ยดูคลินิกให้ดีเพราะอาจจะมีการผิดพลาดในช่วงนี้ได้เพราะฉะนั้น ดูให้ดีหรือเลี่ยงไปก่อน ปลายเดือนถึงจะดีนะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะความรักคนมีคู่เนี่ยให้ระวังเรื่องอารมณ์ การที่ต่างคนต่างอยากมีโลกส่วนตัวสูงหรือยังไง ระวังการใช้อารมณ์ด้วยระวังน้ำเสียงคำพูดหรือบางทีน้อยใจเงียบๆก็ได้ให้ระวังตรงนี้ ต้องดูแลจิตใจกัน นะคะระวังในเรื่องความสัมพันธ์ซ้อนอาการน้อยใจกันอะ น้อยใจแล้วเงียบอะไม่โอเคนะ คุยกันบอกกันดีๆดีกว่านะคะมาดูกันในเรื่องไพ่นะคะใบแรก Ace of Pentacles นะคะไพ่ดี1เหรียญมีโชคนะคะ หลายคนมีโชคนะคะหรือมีงานบางคนถ้าไม่ได้มีโชคเป็นโชคลาภนะจะเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องงานใหม่เงินใหม่งานจ้าง ตำแหน่งอย่างเงี้ยอัพขึ้นเลยแบบดีมากนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่5ดาบด้วยสิ่งที่คุณพยายามมาตลอด ในเรื่องงานประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะเป็นอย่างดีค่ะนะคะ Nine of Pentacles หัวกลับคุณกังวลเกี่ยวกับงานใช่ไหมแต่งานเข้าฉ่ำบอกเลย ไม่ต้องกลัวนะคะโอกาสเรื่องงานเข้ามารัวๆค่ะ ได้จับเงินได้จับงานเต็มที่นะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคคือความรู้สึกของคุณ The Hangman หัวกลับ มันมีเรื่องราวที่คุณคาดหวัง คาดหวังในตัวคนรัก คาดหวังในเรื่องงาน แม้ว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณ ไม่ หวนกลับมามองสิ่งดีๆ แล้วไปมองแต่อนาคตที่คุณคาดหวัง มันจะเจ็บปวด นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังคุณอาจจะไม่ได้ แต่คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่าที่คุณคาดเอาไว้ เวลาที่คุณปล่อยวางทำใจให้สบายนั่นแหละ คุณจะได้รับในสิ่งที่ มันเกินคาดของคุณ เรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์มานะคะเนี่ย6เหรียญผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาจะมีการเปลี่ยนแปลง คือถ้าคุณเปลี่ยนแปลง energy ทางด้านจิตใจให้มันผ่อนคลายได้นะ ลดการคาดหวังทำให้สม่ำเสมอคุณเต็มที่อยู่แล้วอะชาวพฤษภ แต่ลดการคาดหวังลดความเครียดสักหน่อย งานเงินจะดีกว่านี้นะ พลังงานดีๆมันจะเข้ามาดีกว่านี้ เรื่องการคาดหวังความรักก็เช่นกันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา แต่ส้มมองว่าหลายๆคนหลายๆคู่ในเรื่องความรักเนี่ยยังสามารถคุยกันได้อยู่ แต่ต้องระวังอาการน้อยใจต้องบอกเลยนะคะ นะมีอะไรก็คุยกันดีๆดีกว่า คนโสดก็เหมือนกันนะ คนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาแต่อย่างที่ส้มบอกว่าในไพ่ก็เหมือนกันว่า บางคนอาจจะยังเข้ามาแล้วไม่ถูกใจ โฟกัสเรื่องงานเงินไปก่อนดีที่สุดนะคะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ มาจากชาวลัคนาราศีกัน มาจากชาวลัคนาราศีธนูขึ้นไพ่ใบใหญ่ การสงบจิตสงบใจ นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากผู้หญิงก็ได้ นะคะ ที่เป็นชาวราศีธนูที่อยู่ใกล้ชิดคุณ เลขนำโชคนะคะได้ 41 นะคะ 41 นะคะ ขอบคุณชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ